สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับ อยู่ที่บ้าน มีเครื่องมือใหม่ที่ผมได้ซื้อมาจากร้าน Global House นะครับ เป็นเครื่องมือเป็น trimmer นะครับ เป็นเครื่องมือเล็ม เล็มหญ้า ตกแต่งหญ้าของยี่ห้อ Dewalt นะครับ พอดีมีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เลยเห็นว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ เอามาทดแทนเครื่องตัดหญ้าประเภทแบบใช้งานคล่องๆ ไม่ต้องสะพายหนักๆนะครับ ใช้พื้นที่เล็กๆ แคบๆ เบาๆ นะครับ อันนี้เป็น Dewalt รุ่นไหนเนี่ยนะครับ ตึ๊ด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 นะครับ ดี ซี เอส ที เก้าสองสอง บี นะครับ เป็น Brushless Motor นะครับ เป็น Brushless Motor แกนกลางพับได้นะครับ แกนกลางพับได้ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ แต่ว่าผมมีแบต สิบแปด โวลต์ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้นะครับ ทั้งที่มีเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายอยู่แล้ว จริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะสำหรับงานแบบโหดๆ เหมือนพวกเครื่องยนต์ เครื่องตัดหญ้าพวกสองจังหวะ สี่จังหวะ แล้วก็เป็นใบพัดเหล็กนะครับ แต่ทีนี้พวกใบพัด ไอ้ไอ้ขอโทษ ไม่ใช่ใบพัด ใบตัด ใบตัดเหล็กพวกนั้นอ่ะมันทำงานประเภทแบบใกล้กับผนัง ใกล้กับตอไม้ ใกล้กับกระถาง ใกล้กับกระถางพลาสติก ในบ้านเราอ่ะมันทำงานค่อนข้างยาก ทีนี้ก็เลยเอ่อเอามาเป็นตัวช่วยนะครับ เอามาเป็นตัวช่วย เมื่อกี้ลองตัดหญ้าไปแล้ว ตัดหญ้าสนามหญ้าที่อยู่ข้างบ้าน ตามผนังคอนกรีตผนังบ้านที่เป็นสนามหญ้านะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็น เอ็น เอ็น แบบมีแกนลวดข้างใน เหมือนแกนสลิงข้างใน แต่ถามว่าถ้าแกนสลิงแล้วทุกคนคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบทนๆใช่ไหมครับ มันก็ไม่ถึงกับทนนะครับ ถ้าเจอพวกหินพวกอะไรที่แข็งๆมากจริงๆเนี่ย ก็มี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 ขาดง่ายๆ มีขาดง่ายๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยพอใจก็คือตัวนี้ครับ มันจะมีพวกเศษหญ้าเข้าไปในช่อง เศษหญ้าเข้าไปในช่องระหว่างตลับเอ็นกับมอเตอร์เนี่ยเข้าไปบ่อยมาก ยิ่งถ้าเป็นหญ้าพวกที่เป็นหญ้าแห้ง หญ้าที่เราตัดแล้ว อย่างเช่นที่มันเป็นเส้นเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ มันเข้าไปง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับการที่จะไปพวกตัดเถาวัลย์ที่มันเป็นเถาวัลย์สดนะครับ พวกนี้จะพันได้ง่ายมาก พันปุ๊บเราก็ต้องแบบต้องมาคอยแกะคอยอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับ พวกหญ้ายาวๆก็ไม่เหมาะนะครับ พวกใบหญ้ามันจะเข้าระหว่างช่องตลับเอ็นตรงนี้ มันจะเข้าระหว่างตลับเอ็น ซึ่งก็เป็นปัญหาอุปสรรค เป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะต้องแบบหยุดการทำงาน แล้วก็ต้องมาคอยเอาหญ้าเอาเอาเถาวัลย์พวกเหล่านั้นออกนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์วันแรกของการใช้งานนะครับ อื่นๆยัง ยังไม่ ยังไม่เห็นว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ความแรง ถือว่าแรงมากนะครับ ถือว่าแรงมาก มีปรับได้สองรูปแบบนะครับ ปรับ speed ได้สองอันก็คือ low กับ high ครับ อันนี้ผมตั้งเป็น high นะครับ ครับ น้ำหนักก็ถือว่า ไม่หนักนะครับ ไม่ได้ถือว่าหนักมาก แต่ข้อเสียก็คือเขาไม่มีสายสะพายให้ เขาไม่มีสายสะพายให้ ถ้าตัดหญ้า ต่อเนื่องกันนานๆก็อาจจะล้าได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้พับได้ ครับ ก็เก็บประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าใคร กำลังมองหาเครื่องตัด เครื่องเล็มนะครับ เครื่องเล็ม ที่ไม่หนักมากนะครับ ใช้งานคล่อง เอาไว้ช่วยงาน เอาไว้ช่วยงานไม่ได้ทำงานหลักนะครับ เอาไว้ช่วยงานประเภทเล็มหญ้าที่ไม่ยาวมาก ถ้ายาวๆเจอ มันจะเจอพวกหญ้าเข้าไประหว่าง ตลับเอ็นกับมอเตอร์นะครับ เท่าที่มีประสบการณ์เมื่อสักครู่นะครับ เท่าที่มีประสบการณ์เมื่อสักครู่ ถ้าเล็มหญ้าสั้นๆ ใช้งานง่ายครับ เล็มหญ้าสั้นใช้งานง่าย แต่ถ้าเล็มหญ้ายาวนี้ไม่แนะนำ นะครับ แล้วก็ไอ้พวกประเภทหญ้าแห้งหรือฟางอะไรพวกนี้ <laughs> เป็นอุปสรรคในการทำงาน ของผมก็ มีรถตัดหญ้าประเภทแบบเดินตามนะครับ แล้วก็แบบสะพาย แบบสะพายเราก็ใช้ในสวน นะครับ พวกริมถนนบ้างนะครับ นอกเขตไกลๆบ้าน ไอ้ประเภทเดินตามเราก็ใช้สนามหญ้าที่เราต้องการความสวยงามต้องการความเรียบนะครับ แต่ว่าตามขอบต้นไม้ขอบปูนขอบอะไรเงี้ย เราก็ต้องใช้ตลับเอ็นนะครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์ก็ต้องคอยเปลี่ยนตลับเอ็นนะครับ น้ำหนักเยอะไม่ค่อยคล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล็มก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ หรือถ้าใครมีสนาม สนามหญ้าข้างบ้านหน้าบ้านที่ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ราคาที่ผมซื้อมา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีส่วนลด อีก สามร้อย บาทนะครับ ซื้อที่ Global House ก็รวมแล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ไม่ ไม่เกิน ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วแต่บางช่วง บางโปรโมชั่นก็บาง บางช่วงก็มีโปรโมชั่นแถมแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมซื้อไม่ทันนะครับ ได้แค่ส่วนลด สามร้อย บาท ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เก็บมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวนผักหวานป่าบ้านพระยืน สวัสดีครับ